กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง <sighs> แฟนจากอนาคต ว้าว ว้าวอะไรล่ะ โอเค เล่นเลยดีกว่า วันนี้จะมาเล่นโหมดอีเวนต์นะครับ โหมดอีเวนต์เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราผ่านด่านทั้งหมดนี้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเล่นด่านอีเวนต์ได้ ด่านพิเศษนั่นเอง เช่นด่าน underfell นี่เล่นเลยนะ ไม่พูดมากทำเพลงนะ แหมเพลงมันจริงๆ โยกเลยทุกคน เพลงมันมาก นี่แกยังไม่ตายเหรอ ขนาดยมบาลยังรั้งมึงไว้ไม่อยู่ โอ้ย ง่ายจริงๆเว้ยเนาะ คุณได้ 60 XP แค่นั้นแหละ โอ้ย เล่นไปโยกไป เอ้า อะไร อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โฮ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  โอเค แล้วก็ตาย โคตรกาก หวังว่าเสียงคงจะชัดนะ ชัดไหมท่านผู้ชม เอาเปิดมาแปลงร่างเลย เมื่อกี้เกือบไป โอ้ โอเค ชนะละ ชนะสักทีนะ โอ้ คลิป 4 นาทีเอง ไม่เป็นไร ถือว่า มาให้หายคิดถึง โอเค งั้นก็จบเลยแล้วกัน โอเค บาย กดไลค์ กดติดตามด้วยล่ะ ถ้าเกิด เออ ช่างมันเฮ้ย กดผิด